Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine.
ไก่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 ฉันคือไก่เป็นผู้ยิ่งใหญ่แม้แต่ผู้พันยังต้องสนใจโอ้โอ้นั่นไงไก่ทอดแบรนด์ใหญ่ เป็ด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 ฉันเป็นเป็ดรสชาติดีๆผู้คนมากมายในร้านสุกี้สั่งออเดอร์นี้ขายดีทุกวัน ไงล่ะจ๊ะเป็ดแก็บแก็บเสียงฉันกาบกาบอย่าแกบแกบนั้นมันเขียดไหมอย่างว่าแหละสมองไก่กาอาราเล่แยกแยะไม่ออกน้อย ยิเป็ดตูดบิดเดินดัดจริตตูดบิดไปมาฉันน่ะนะไม่อยากจะคุยเป็นไก่ที่มีเนื้อแสนอร่อยเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเด็กๆเนี่ยชอบฉันกันนักแหละ <laughs> ชอบมากแค่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าไม่เคยได้ยินในหมู่ลาบเลยไปที่ไหนได้ยินแต่ลาบเป็ดอุดรยโสธรขอนแก่นอุบลหนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดโอ้ยภูมิใจเนอะภูทรหลายเด้อฉันเนี่ยเวอร์วายยาทั้งอเมริกาแคนาดาอังกฤษมันดิฟฟิลิปปินส์สุรินทร์ศรีสะเกษโอ้ยอยู่ตั้งฟิลิปปินส์ยังจะวนมาสุรินทร์อยู่ได้แต่ฉันมันจะเป็นเมนูในภัตตาคารไฮโซเช่นเป็ดปักกิ่งเป็ดน้ำแดงตุ๋นยาจีนเป็ดพะโล้โอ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 ้ยไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดในร้านสุกี้สีแดงน้ำเป็ดยังขายดีเลย <laughs> ของฉันเนี่ยนะ mix and match ได้หลายอย่างย่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ลูกชิ้นไส้กรอกหรือจะไก่ทอดแม็กไก่เบอร์เกอร์กะเพราแบบไทยแกงไก่เขียวหวานตีนไก่ยิ่งคอลลาเจนโอลาน <laughs> โอ้ยเยอะไปหมดโถโถโถน่าสงสารนี่ยังไม่รู้ตัวอีกเนาะที่เป็นแบบนี้ก็เพราะแกถูกง่ายจับต้องได้คนก็เลยซื้อเพราะว่าถูกเคยได้ยินไหมที่เขาร้องเพลงว่าอีแก้วปีงไก่ ขายดิบขายดีตัวละ100เอาไปฟรีเถอะพี่ <laughs> เอาไปฟรีเถอะพี่ถูกจนต้องเอาไปฟรีเลยถูกแล้วยังไงฉันเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด KFC ไก่ย่างเชสเตอร์ซิตี้เบอร์เกอร์แมคดาโลข้าวมันไก่บุญเยอะดีแต่ไม่เคยเห็นใครนิยมเป็ดทอดเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะมันเหนียวเคี้ยวยากไม่อร่อย <laughs> ก็ได้ก็ได้จ้าแบรนด์ชั้นนำเนื้อไก่คงเป็นที่นิยมถึงได้ลากไปดมไปกินในน้ำก็ยังได้ตกดึกกลางค่ำกลางคืนโดนผีปอบกลืนหมดแล้วก็ยังได้ย่องย่องสี่เท้าเดินมาเฮ้ยนั่นมันหมากัดคอลากถลายใครๆเขาก็รู้ดีที่พูดมานี่ ยังไม่หมดนะจะบอกให้ <laughs> มีอะไรอีก พวกไก่นั้นอารมณ์ร้อนเอะอะเข้าบ่อนชนกันเลือดไหลท้าตีท้าต่อยไปทั่วจุดจบก็มั่วกับผีพนันออนไลน์เกิดมาก็ต้องทำงานก่อนแล้วค่อยโดนฆ่าตาย <laughs> เชือดไก่เชือดไก่เชือดไก่เหรอไอเป็ดปากก้าเจอตีนข้าหน่อยเป็นไร